แน่ ลืม เพิ่น โอ้ย อัดไปอัดไปเว้าไปจั่งซี้มันก็ลืมพี่น้องเขาบ่ได้เบิ่งเวลาเวลาข้อยอัดข้อยเว้าไปปุ๊บมันก็เลยตัดขาดไปเลยนะคะ ต้องขอโทษด้วยเด้อ โอ้ย ผัดเส้นข้อยเย็นเบิดแล้วนี่ ข้อยอัดคลิปยาวเลย อืม อร่อย อืม หิว ที่นี่ เราเลยว่า ฉันจะซื้อบ้านที่ภูเก็ต เธออยู่ที่ภูเก็ตก็ได้ หรือมาอยู่จีนก็ได้ มันแล้วแต่เธอ แต่บ้านที่ภูเก็ตฉันอยากจะซื้อไว้เป็นบ้านพักตากอากาศ เพราะตอนเนี้ยฉันมีเงินเก็บพอ แล้วฉันก็มีเงินเก็บพอ ที่เราสองคนสามารถจะสร้างอะไรเล็กๆด้วยกัน แล้วก็ค่อยขยับขยาย ใจข้อยตอนนี้นั่นบ่ เต้นตุบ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  จะไปทางไหนดี No, don't do that, okay? Do not do that. No. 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 Unacceptable. No. Don't. อืมมักดึงผ้าปูโต๊ะออกแล้วขวดขวดขวดแล้วมัน นี่แม่มันคือเว้ายากแท้น่ะน่ะน่ะอะอะ No, I said no. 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 ที่นี่ ใจข้อยเนี่ย คิดหลายเด้ข้อยลงทุนอยู่นี่ พยายามอยู่นี่ พยายามอยากเป็นคนอยู่นี่ แล้วจะให้ข้อยถิ้มทุกอย่างอยู่นี่ไป พี่น้องมันมันบ่ง่ายเดะ มันบ่ง่ายอีหลี แล้ว เราเลยว่า ฉันอยากให้เธอคิดแล้วก็ตัดสินใจนะ ว่าจะเอายังไง เธอจะแต่งงานหรือเธอจะเลือกอยู่ที่นู่น ถ้าเธอเลือกที่จะอยู่แคนาดา เราจบกัน ถ้าเธอเลือกที่จะอยู่ไทยหรือจีน เราค่อยๆขยับขยาย แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันเธอจะทำงานอะไร แต่ฉันบอกได้แค่ว่า เออ ฉันก็เลี้ยงเธอได้ แต่มันอาจจะไม่ได้นาน เธอต้องมีงานทำ หลังเว้ากันทุกอย่างเคลียร์ลงโต บินกลับมา บินไปไทยแล้วก็บินกลับมา เพิ่นส่งข้อความส่งอีเมลมาว่า เพิ่นต้องไปอเมริกา อยากให้ข้อยบินไปหาพ่อแม่เพิ่น แม่อยู่นิวยอร์กเพิ่นพ่อกับแม่เพิ่นปะกันเนาะค่ะ แม่อยู่นิวยอร์กพ่ออยู่อีกรัฐหนึ่ง อยากให้ข้อยบินไปนำ ในใจข้อย ถ้าเกิดว่าถึงขั้นจะต้องพาไปหาพ่อแม่แล้วข้อยต้องแบบแน่ใจเด้อว่า ข้อยสิไปอยู่นำเขา แต่ในขณะนี้ข้อยบ่แน่ใจว่าข้อยสิไปอยู่บ่ ข้อยเลยว่าข้อยไปบ่ได้ข้อยติดงาน อีหลีแล้วมันคือข้ออ้างของข้อย เพราะว่า ในใจข้อยอะ ข้อย ข้อยบ่อยากเลือกที่สิไปอยู่ไทยหรือว่าอยู่จีน ข้อยเลือกที่อยากสิอยู่แคนาดา เพราะว่ามันเป็นความทุ่มเทของข้อย และมันเป็นสิ่งที่ข้อยสร้างมา แล้วข้อยก็บ่อยากถิ้มสิ่งที่ข้อยสร้าง แล้วข้อยก็ต้องไปเริ่มใหม่ แล้วอีกอย่างหนึ่ง การที่เลา เอ่อ หายไปช่วงสามเดือน แล้วก็บอกข้อยว่าคุยกับคนอื่น ข้อยว่ามันบ่ถูกต้อง ถ้ามีเรื่องแบบนี้เอาอีหลีเด้อพี่น้อง ถ้ามีเรื่องแบบนี้เข้ามาตะหงิดใจข้อยปุ๊บนะคะ ข้อยสิถอยห่างจากผู้ชายคนนั้นได้ง่ายมาก ถ้าข้อยรู้ว่าเจ้าไปจีบผู้นั้นผู้นี้ในขณะที่เจ้าอยู่กับข้อย ถึงบ่ต้องมีอิหยังกันนะคะ ข้อยถอยแล้ว ถ้ารู้ว่าถึงขั้นว่ามีอิหยังกัน ข้อยจบ อันนี้คือสันดานเลยค่ะ เพราะว่าข้อยบ่มัก ข้อยย้าน ข้อยบ่มัก ข้อยย้าน ข้อยบ่อยากเจ็บ แล้วข้อยก็บ่เคยปิดบังอิหยังเลา แล้วเลามาปิดบังข้อย เลามาสาดใส่ข้อยว่าข้อยต้องมีแฟนใหม่จั่งซั้นจั่งซี้ แล้วมันบ่แม่นทั้งทั้งที่เลาเป็นคนเว้ากับผู้หญิงคนอื่น เป็นคนคุยกับผู้หญิงคนอื่นแล้วมาว่าให้ข้อยว่าเป็นคือเลา อันนี้ข้อยบ่มัก อันนี้คือสิ่งที่ข้อยรับบ่ได้นะคะ ข้อยเลยว่าไปบ่ได้ เพิ่นเลยว่าโอเคไม่เป็นไร ทีนี้ผ่านไปอีกก็ประมาณ ประมาณสี่ สี่ถึงห้าเดือนได้บ่ถึงปีค่ะพี่น้องบ่ถึงปี ผ่านไป แล้วส่งข้อความมาว่า ฉันไม่อยากจะคบกับเธอแล้ว ฉันคิดว่าฉันไม่สามารถที่จะเลี้ยงเธอได้ ฉันคิดว่าอนาคตเธอที่นู่นดีกว่า ถ้าเธอเลือกที่จะมาอยู่กับฉัน อยู่ที่จีน เธอก็ไม่ต้องทำอะไรเป็นแค่แม่บ้าน ถ้าเธอไปอยู่ไทย เธออาจจะต้องทำงาน แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าเธอจะทำอะไรเหมือนกัน ฉันไม่สามารถเลี้ยงเธอได้ และฉันก็อยากจะยุติความสัมพันธ์แค่นี้ จักมาแต่ไส จักเป็นจั่งใด ซุมื้อก็เว้ากันดีดีอยู่ซื่อซื่อก็ปูมบามขึ้นมาแบบนี้ ข้อยเลยว่า โอเค มันเป็นการตัดสินใจของเธอ ฉันเคารพในการตัดสินใจของเธอ ข้อยก็เลยบอกเลาว่า เพราะฉันก็คิดว่าฉันจะไม่เลือกกลับไปไทยหรือจีน ฉันจะอยู่ที่แคนาดา ข้อยก็เว้าจั่งซี้ เพิ่นก็เลยว่าให้ข้อย เธอเป็นผู้หญิงที่ใจร้ายมาก เธอเป็นผู้หญิงที่รักตัวเองเกินไป ไม่คิดถึงคนอื่น ข้อยเลยว่า ในใจของเธอ เธอมีใครหรือเปล่าที่พูดมาออกแบบเนี้ย ถ้าวันนั้นเธอบอกว่าเธอรักฉัน ถ้าวันนั้นเธอบอกว่าเธอไม่อยากให้ฉันไป ฉันก็จะไม่ไป แต่เธอไม่พูด แล้ววันนี้เธอมาบอกว่าเธอรักฉัน เธอน่าจะห้าม ทำไมไม่พูดตั้งแต่วันนั้น เขาว่าจั่งซี้ บาดนี้เพิ่นเลยว่า เอายังไงก็ช่างเถอะ เราจบกัน ส่งอีเมลมาบอกเลิกเด้นี่ ส่งอีเมลมาบอกเลิกเด้ บ่ได้โทรมาบอก ข้อยก็เลยโอเค บ่เป็นหยัง ถ้าคิดว่าจบก็จบ บ่ต้องติดต่อกันอีก เขาว่าจั่งซี้ ก็บ่ต้องติดต่อ จบเลย หายไปอีกสักพักหนึ่ง ประมาณหกเดือน หลังจากที่บอกจบกับพ่อยไปแล้ว ส่งอีเมลมาอีก ฉันคิดถึงเธอเสมอ ฉันอยากใช้ชีวิตกับเธอ ฉันอยากจะให้เธอมาอยู่ด้วย ฉันหยุดคิดถึงเธอไม่ได้ เธอกลับไทยเมื่อไหร่ เธอบอกฉัน เธอจะแวะมาหาฉันที่จีนได้ไหม พี่น้อง ข้อยก็บ่ตอบ ข้อยบ่ตอบ แล้วเพิ่นก็บอกว่า แล้วก็อีก ส่งอีกอีเมลอีก บ่โดนจากนั้น ฉันซื้อบ้านแล้วนะที่ภูเก็ต ฉันซื้อบ้านตรงนี้ตรงนี้นะ ถ้าเกิดเธออยากจะไปเที่ยว เธอมาไทย เธอไปหาฉันได้นะ ข้อยก็บ่ตอบ มันบ่มีเหตุผลที่สิตอบ มันเป็นการเหมือนคำเว้า เว้าแล้วก็แค่เว้าอะ มันบ่มีความหมายแหม บอกว่ารักจั่งซั้นจั่งซี้ ข้อยก็บ่รู้ว่าเลาคิดจั่งใด เลาเจ็บบ่ เลาเครียดให้ข้อยหลายอยู่บ่ ข้อยก็บ่รู้นะคะ แต่ว่าข้อยรู้อย่างเดียวว่า เออ ทุกมื้อเนี่ย ที่ข้อยนั่งอยู่นี่ ข้อยบอกได้เลย ข้อยคิดว่าข้อยตัดสินใจถูกต้องที่สุดแล้ว ตัดสินใจถูกมาก ข้อยเจ็บ บ่ว่าข้อยเจอผู้ชายผู้ใดข้อยก็เจ็บ ข้อยเจ็บอีหลี ข้อยผ่านมาเยอะมาก คำเว้า คำหวานหวานมันเว้ากันได้เบิดเดะพี่น้อง แต่ว่ามันสิเฮ็ดได้อีหลีบ่ แค่นั้นแหละ แม่นบ่ เนี่ยล่ะค่ะ สำหรับคนเนี่ยก็จบไป ข้อยบ่เว้านำเลา เลิกเว้ากันกับเลาประมาณ ปีสองห้า สองห้าหนึ่งสี่หรือสองห้าหนึ่งห้านี่ล่ะค่ะ โอ๊ย สองห้าพะนะ สองศูนย์หนึ่งสี่ หรือ สองศูนย์หนึ่งห้า นี่ล่ะ ข้อยเลิกเว้ากับเลา เลิกคบเลย คือตัดขาดแบบไม่ติดต่อ ข้อยก็บ่รู้ว่าเลาอยู่ไส แต่ว่าแน่นอนค่ะ ตอนนี้ข้อยรู้ว่าเลาอยู่ภูเก็ต เพราะว่าเลาซื้อบ้านอยู่หั้นแล้ว อยากเจอไหม ไม่อยากเจอค่ะ เห็นทักทายได้ไหม ทักทายได้ค่ะ ในฐานะคนรู้จัก แต่ถามว่าจะกลับไปไหม ไม่ค่ะ ชีวิตใครชีวิตมัน ทางใครทางมันแล้วค่ะ แล้วมันก็เป็นสิบกว่าปีแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ค่ะ หายข้องใจแล้วไป มีอิหยังถามข้อยมานะคะ เดี๋ยวข้อยตอบให้ หรือว่าข้อยตอบบ่เบิดนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชม